สวัสดีครับ พามาชมนะครับ เครื่องโตโยต้า งานล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ จัดโปรอยู่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวพามาชมนะว่าอาการมันเป็นยังไงฮะ รถเลขไมล์แสนหกนะครับ อันนี้รอบเครื่องนะฮะ ตกลงมาเรื่อยๆนะหลังสตาร์ท นะครับ พอเปิดแอร์เริ่มมีโหลดนะรอบตกเลยนะครับ เหลือประมาณหกร้อยรอบนะครับเคสนี้เราเจอบ่อยนะฮะแก้ปัญหาโดยการล้างลิ้นปีกผีเสื้อ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าหลังล้างลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยอากาศเข้าดีขึ้นเนี่ยรอบเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่ฮะเดี๋ยวรอชมนะครับ นี่ครับสภาพไอดีนะครับก่อนล้าง นะครับดำมาก นี่ เดี๋ยวดูว่าหลังล้างเป็นยังไง อันนี้สภาพหลังล้างนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะรอบเครื่องจะเป็นยังไงบ้างฮะ นี่ก็พามาชมนะครับหลังจากเราประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องดูนะว่ารอบเครื่องสวิงขึ้นไปขนาดไหน นะหลังล้างขึ้นมานะครับอากาศมันเข้าดีขึ้นนะรอบเครื่องตีขึ้นมา อยู่พันเจ็ด ร้อยรอบ เดี๋ยวลองเปิดแอร์ นะ อาการเครื่องเดินเบาสั่นหายแน่นอนนะ เดี๋ยวรอให้มันเดินระบบก่อนนะแล้วก็ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้หลังจาก learning นะครับก็รอบเครื่องกลับมาปกติแล้วนะ สังเกตว่ารถนะครับมีอาการนิ่งขึ้นนะ ก็ถ้ายังไงก็สนใจใช้บริการล้างลิ้นปีกผีเสื้อก็ติดต่อร้าน T Racing ได้นะครับตอนนี้จัดโปรอยู่ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ